Horganice ช่วยเจ้าของหอพักบริหารหออย่างไร
จากการที่ได้ระบบ Horganice มาช่วยเป็นเครื่องมือในการบริหารหอพักอะค่ะ ก็รู้สึกว่าทำงานเป็นระบบมากขึ้นจากเดิมเนี่ยก็คือ ใน1เดือนเนี่ยเราจะต้องมานั่งเขียนบิลด้วยกระดาษเนาะแล้วก็ทำบัญชีด้วยกระดาษ แต่ว่าพอได้ Horganice มาช่วยอะค่ะ ก็คือทำงานเป็นระบบไม่ใช่แค่ตัวเราเนาะแต่ว่าพนักงานของเราอะก็ทำงานเป็นระบบมากขึ้น คือเราบอกลาพวกกระดาษไปได้เลย คือเราใช้แค่มือถือเครื่องเดียวอะค่ะ เราสามารถทำงานได้หมดตั้งแต่ต้นน้ำยันถึงปลายน้ำเลย เช่น คุณจะจดไฟหรือว่าจดมิเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ คุณก็สามารถยกมือถือขึ้นไปจดได้เลย แล้วก็ทำการส่งบิลไปให้ผู้เช่า หลังจากนั้นในเรื่องของกระบวนการที่เก็บเงินอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือผู้เช่าก็คือสามารถ แนบสลิปการชำระเงินของเขาอะผ่านเข้ามาในตัวแอปพลิเคชันก็จะ record มาให้เรา แล้วเราก็ดู notification หลังจากนั้นมาในเรื่องของการทำบัญชีเนาะ เราก็จะมาดูในหมวดของ รายงานสรุปอะค่ะ ซึ่งตรงนี้มันจะช่วยให้พนักงานของเราอะทำงานง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นระบบเป็นระเบียบ แล้วก็พนักงานของเราก็จะมีเวลาที่จะเอาไปดูแลสอดส่องอย่างอื่นให้เราด้วย ไม่ใช่แค่จะดูแลให้เราเฉพาะแค่บัญชี ในขณะเดียวกันก็คือตัวเราเองอะค่ะ ในมุมมองของคนทำธุรกิจที่ทำหลาย ๆ อย่างเนี่ย คือเรามองว่าเครื่องมือเป็นสิ่งจำเป็น แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็เราก็เอาเวลาที่เหลือเนี่ยมานั่งบริหารคนแก้ไขปัญหา แล้วก็เอาเวลาไปนั่งทำธุรกิจอย่างอื่นเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ก็เลยคิดว่า Horganice เข้ามาตอบโจทย์ด้วยการที่เป็นเครื่องมือให้กับคนทำหอพักได้ดีจริง ๆ ค่ะ